วันนี้นะคะมี 4 ความลับนะที่สร้างชีวิตของคุณให้ดีขึ้น โดยที่คุณนั้นไม่เคยรู้เลยนะคะเคล็ดลับหรือความลับแรกนั่นก็คือเป็นเรื่องของการที่วันนี้คุณเป็นคนคิดบวกหรือเปล่า ถ้าวันนี้เป็นคนที่คิดบวก มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณคิดดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆ ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ มาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณนั้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ และความลับที่2เป็นในเรื่องของการวันนี้เราต้องรู้จักดูแลตัวเราเองก่อน ให้ตัวเองก่อนนะคะ ในทุกๆวันนั้นเพื่อที่ทำให้ตัวเรานั้นมีพลัง ยังไงก็คือว่าให้เวลาสำหรับตัวเราเองก่อนนะคะอย่างเช่นนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ออกกำลังกายอะไรแบบนี้เป็นต้น เพื่อให้เราได้มีพลังงานชีวิตที่ดีในทุกๆวันในทุกๆเช้า แล้วถึงจะค่อยไปดูแลคนอื่นนั่นเองนะคะ ส่วนความลับที่3เป็นในเรื่องของการคบคนค่ะ วันนี้ถ้าคุณคบคนดีๆ คิดดีคิดบวก คนที่รักความก้าวหน้า คนที่รักความสำเร็จ คนที่เขามีความคิดที่ดีๆนะคะ ก็จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้เราชีวิตดีๆนะคะ หรือโชคลาภต่างๆเนี่ยมักจะมากับการที่เราเลือกคบคนดีๆเสมอ และข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการที่คุณอยู่ในฮวงจุ้ยดีๆนั่นเองนะคะ สภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้ห้องนอนนะคะ บ้านนะคะ สวยหรือเปล่านะ ห้องครัวรกไหม ซึ่งมันทำให้เรานั้นได้รับพลังงานดีๆอะไรบางอย่างที่มันมีสำหรับในเรื่องของการพักอยู่อาศัย ถ้าวันนี้เรานะคะอยู่บ้านที่สวยนะคะ ห้องนอนก็แสนจะอบอุ่น ห้องครัวก็แสนจะสะอาด มันจะเกิดพลังงานดีๆขึ้นที่จะนำพาดึงดูดเรื่องโชคลาภนะคะ มาให้เรา มันเป็นความเชื่อ แต่เรื่องพวกนี้มันมักจะเป็นจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านรกบ้านสกปรกนะคะ จะสังเกตดูว่าจะเป็นที่ของเขาเรียกว่านะ พวกสัตว์อาศัยต่างๆนะ ไม่ว่าหนูหรือว่าแมลงสาบไปพวกนี้ แน่นอนล่ะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆต่างๆเนี่ย มันมักจะไม่เข้ามา เพราะพลังงานของเราไม่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือ 4 ความลับนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ และคุณก็ไม่เคยรู้เลยนะคะ คุยก็นำมาแบ่งปันค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ และวันนี้สำหรับท่านที่นะคะสนใจในเรื่องของอสังหา ต้องการลงทุนหรือว่าขายฝากนะทรัพย์ หรือจะฝากขายทรัพย์ก็สามารถติดตามคุยได้ที่เพจนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี